แต่มันไม่
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ ได้รับการร้องทุกข์จาก ญาติของนายกฤษณะ จึงเจริญนะครับก็คือน้องศิวกรจึงเจริญมาร้องทุกข์กับชมรมว่าพี่ชายนะครับ ถูกข้อหาเมาแล้วขับนะครับ แล้วถูกศาลแขวงเนี่ย สั่งจำคุกแทนกักขังแทนค่าปรับ ที่สถาน กักบริเวณเรือนจำคลอง 5นะครับของกระทรวงยุติธรรมของกรมราชทัณฑ์ แล้วปรากฏว่ามีการ ถูกนักโทษในเรือนจำ จำนวนไม่ต่ำกว่า9คน ซ้อมนะครับตามภาพ ที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ เสร็จแล้ว หลังจากที่ซ้อมตั้งแต่ตอน เวลาประมาณเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ย ตอนเช้าเนี่ย คุณกฤษณะเนี่ยนะครับจึงเจริญเนี่ย ก็ถูกเจ้าที่กรมราชทัณฑ์ นำมาใส่กุญแจมือเดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับใส่กุญแจมือ ตอนเช้าแล้วยืนดูด้วยความสะใจ แทนที่จะพาไปหาหมอ กับ ปล่อยให้น้องเขาต้องถึงแก่ความตาย ตามภาพที่ให้เห็น นะครับ ในคดีนี้ จริงๆแล้ว ตอนที่จับกุม ที่สน.บางโพงพางนะครับ น้องเขาไม่ได้ใช้ชื่อกฤษณะจึงเจริญ แต่น้องใช้ชื่อนายธนกิจ ทรัพย์กิ่ง ใช้ชื่อนายธนกิจทรัพย์กิ่งเป็นผู้ต้องหาแทน แล้วตอนพิมพ์มือพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้ตรวจสอบบัตรประชาชน ก็สั่งฟ้องไปที่ศาลแขวงในวันรุ่งขึ้น ในนามของนาย
เก็บ
ธนกิจทรัพย์กิ่ง แต่พอส่งเข้าไปที่ศาลกักขังก็ไม่ได้มีการตรวจสอบอีก ก็ใช้ชื่อในนาม นายธนกิจทรัพย์กิ่งอีกเหมือนเดิมจนถึงแก่ความตายแล้วเนี่ยเมื่อไปพิมพ์มือที่มีการผ่าพิสูจน์ศพทางนิติเวชที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต จึงรู้ว่า คนตายเนี่ย คือนายกฤษณะจึงเจริญ นะครับ ซึ่งเมื่อตอนหาญาติไม่เจอเนี่ยทาง เจ้าที่กู้ภัยนะครับได้พาศพน้องเขาเนี่ยไปฝังที่สุสานที่ชลบุรี จนวันที่ 29 เมษายนเนี่ยมีเจ้าที่ของศาล นะครับมาแจ้งกับทางญาติว่านายกฤษณะเนี่ยได้ถึงแก่ความตายไปแล้วทางญาติก็เลยไปดูศพที่โรงพยาบาลศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต ทางโรงพยาบาลก็แจ้งว่าศพเนี่ยได้ไปฝังตั้งแต่วันที่ 9 มีนา ที่สุสานชลบุรี นะครับทางญาติก็เลยไปเอาศพมาเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมแล้วทำการ จัดงานศพไป ตามภาพ ที่วัดทุ่งพุเนี่ย เมื่อวานที่ผ่านมา โดยเผาเรียบร้อยไปแล้ว คดีนี้ทางชมรมก็อยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับนายกฤษณะจึงเจริญกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ พันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันตชัยนะครับ ว่าคดีนี้ ปล่อยให้มีการซ้อมผู้ต้องหาในเรือนจำได้อย่างไร และที่สำคัญเมื่อผู้ต้องหาถูกซ้อมแล้วทำไมเจ้าที่กรมราชทัณฑ์ถึงไม่เอาน้องเข้าไปส่งโรงพยาบาล ตามสิทธิที่น้องเขาควรจะได้ แต่กลับมายืนเยาะเย้ยถากถาง ด้วยความสะใจอันนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิ์หรือเปล่านะครับ สิ่งเหล่านี้ทางชมรมก็อยากจะเรียกร้องนะครับเพราะว่าสังคมไทยวันนี้ ในคดีนี้เรียกร้องมากว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์อย่างร้ายแรง ทางชมรมจึงขอเรียกร้องไปยังท่านพันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันตชัยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ขอให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาในคดีนี้ด้วยความเป็นธรรมนะครับ ว่าทำงาน 157อ่ะ ต้องขอดูบัตรประชาชน
อ๋อคือเขาผิดเนี่ยผิดในเรื่องการใช้ชื่ออะไร
แต่คุณเป็นพนักงานสอบสวนคุณไม่รู้ได้ไงว่าคนนี้ไม่ใช่ชื่อกฤษณะจึงเจริญ
คือแล้วเขาเป็นคนบอกเองครับหรือว่าเขาชื่อ
เขาบอกเอง
เขามั่วไป
มั่วไปเองแต่จริงคุณเป็นพนักงานสอบสวนคุณต้องตรวจบัตรประชาชนไง
ครับ
ไม่ใช่คุณ
ทีนี้ ในส่วนของพนักงานสอบสวนพลาดเนี่ยทางเรือนจำก็ไม่น่าพลาด
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของ
อธิบดีเขาว่าไง
อธิบดีก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่ของเจ้าที่สอบสวนไม่เกี่ยวกับเขา